ในวันนี้ครูโรงเรียนสารสาสน์ 4 ราย เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.
เราจะมีผู้ต้องหา
ชัยพฤกษ์
เข้ามามอบตัวนะครับ ซึ่งก็ได้มีอาจารย์ครูนะครับที่ได้ กระทำผิด มาเข้ามอบตัวต่อพนักงานสอบสวน ทั้งหมด 4 คน นะครับ และในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีครูเข้ามามอบตัวอีก 4 คนเหมือนกันนะครับ แต่จากการสอบสวน ของพนักงานสอบสวนเพิ่มเติมนะครับเราพบว่ามีการกระทำผิดเพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้ง นะครับจึงได้สอบสวนปากคำผู้ปกครอง พ่อแม่ของเด็กเพิ่มขึ้นอีก 2 คดี นะครับแล้วก็พบว่ามีครูกระทำผิดในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นอีก 2 คนนะครับ
เป็น13
เป็นทั้งหมด 13 คนนะครับในเรื่องของ ที่เกิดขึ้นนี้นะครับส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับ ผู้อำนวยการของทางโรงเรียนครับในวันพรุ่งนี้เราจะออกหมายเรียก นะครับเพื่อให้มา รับทราบข้อกล่าวหาในวันพุธที่จะถึงครับ เราแจ้งข้อกล่าวหา ผิดตามป.อาญามาตรา 295 นะครับคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับแล้วก็เป็นความผิดตามพรบคุ้มครองเด็ก ครับมาตรา 26 ในเรื่องของ กระทำหรือละเว้นในเรื่องทำการกระทำอันเป็นทารุณกรรม นะครับซึ่งผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพ ก็จะได้นัดส่งฟ้องต่อพนักงานอัยการในวันอังคารที่จะถึงนี้ครับ
ให้ประกันตัวไหมครับ
เราปล่อยตัวไปฮะเขา มามอบตัวก็ปล่อยตัวไปครับ
แต่ก็นัดไปส่ง
จะนัดส่ง เพื่อส่งฟ้องต่อไปในวันอังคารที่จะถึงครับ
ทางครูเขารับสารภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เอ่อ
เมื่อวานนี้บอก56 ครั้ง
ทำร้ายค่ะ
นะครับก็เป็น58 ครั้ง ส่วนผู้ปกครองเนี่ยเมื่อวานบอกว่ามีผู้ปกครองที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย30 คน เพิ่มอีก2ก็เป็น32 คน
ครูที่รับสารภาพมีข้ออ้างอย่างไรบ้างครับท่าน
ก็ ขออนุญาตว่าอยู่ในสำนวนแล้วกันนะครับ
สำหรับครูพี่เลี้ยงที่เหลือคือครูแพรว ครูแพร และครูอิง จะเข้าพบพนักงานสอบสวนในวันที่ 5 ตุลาคมนี้ ส่วนครูส้มจะเข้าพบในวันที่ 8 ตุลาคม
พอดีแกถามว่าจะสรุปไหมหรือให้สรุปพรุ่งนี้เลยทีเดียว จะได้แจ้งนักข่าว
เช้านะครับช่วงเช้าครับ
ครับ
เรียบร้อยฮะก็แจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะครับ
มากันกี่คนครับครู
สี่คนฮะสี่คน
มากันสี่คน
ครับ
ได้สอบอะไรสอบอะไรไปบ้างครับผม
ก็สอบปากคำพนักงานสอบสวนสอบปากคำนะฮะก็แจ้งข้อหานะครับครับ
ครับ ครับ จริงๆครูทั้งหมดนี่ วันนี้ต้องมากี่คนนะครับผู้กำกับ
ก็นี่ฮะมาสี่
มาสี่พรุ่งนี้มีมาไหมฮะ
นะครับแล้วพรุ่งนี้อีกสี่
อ๋อพรุ่งนี้มาอีกสี่
พรุ่งนี้อีกสามพรุ่งนี้อีกสามครับ
พรุ่งนี้สาม ก็เป็นเจ็ด
ครับ
และอีกหนึ่งท่าน
กำลังประสานนะกำลังประสานอยู่แต่ว่าน่าจะมาไม่มีปัญหาแล้วครับเข้าสู่กระบวนการทั้งหมดครับ
อืม ครับ อืม
ครับ
ขณะที่พ่อแม่ของเด็กอนุบาลอีกส่วนหนึ่งที่ถูกครูแพรและครูอิงทำร้ายจับใส่ถุงดำและถูกตีเดินทางมาที่มูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีเพื่อขอความช่วยเหลือให้ช่วยประสานงานหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาฟื้นฟูสภาพจิตใจลูกโดยนางสาวปวีณารับปากว่าจะช่วยดูแลด้วยการประสานงานให้เด็กไปพบจิตแพทย์ที่ศูนย์พึ่งได้โรงพยาบาลตำรวจ
คุณแม่ก็
นี่สามคนเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะแต่คนที่เอาคุมนี่คือคนที่ชื่ออิง
ยิงเป็นคนเอาปูนะ
ใช่แล้วก็ยืนหัวเราะกัน ไม่มีใคร ช่วยหรือไม่มีใคร
อืมกันสนุกสนานเลยนะ
อะไรเลย ใช่ค่ะแล้วก็พอคุมเสร็จเอาถุงขยะไปเก็บกลับมาตีอีก
อืมอืมตีอีกเหรอ
ใช่มันยาวนานมากเลยมันถึงมองว่าเป็นเหมือนทำทารุณหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่ใช่ทีเดียวจบอะค่ะมันยาวต่อ
ส่วนในวันพรุ่งนี้
ผมเหมือนเขาวางตัวไว้แล้ว
ทนายรณรงค์แก้วเพชร
ว่าต้องเป็นอย่างนี้ตลอด
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นะครับซึ่งแบบ เด็กทุกคนตอนนี้กลัวและหวาดผวามาก
เตรียมนำกลุ่มผู้ปกครองเด็กนักเรียน
ทุกคนจะบอกเหมือนกันหมดเลยว่า
ที่ถูกกระทำความรุนแรงในโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์
teacher ใจดี
ยื่นเรื่องต่อนายณรงค์ศรีระสัน
ที่แผลที่เกิดขึ้นทุกแผลเขาจะให้นักเรียนทุกคน
อัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษสำนักงานอัยการพิเศษ
บอกว่าเกิดจากการเล่นกันในห้องเรียน
ฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนเพื่อให้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมสังเกตที่ลูกผมเองเนี่ย เกิดการผวา นะครับมีการเกร็งการสั่น
และฟ้องร้องคดีแพ่งต่อโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์
แล้วตอบคุณแม่ว่า ป๊าหนู
ตลอดจนผู้บริหารที่เกี่ยวข้องและขอให้ติดตามในส่วนของคดีอาญาไม่ให้เกิดการแทรกแซง
ไม่พูดหนูพูดไม่ได้ teacher ไม่ให้พูด นะครับ ตอนนี้ลูกผมแย่มาก
ขณะที่ทนายเดชา กิตติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์รับเป็นทนายให้ฝ่ายโรงเรียนสารสาสน์อย่างเป็นทางการโดยพาครูจุ๋มฟ้องฝ่ายผู้ปกครองฐานทำร้ายร่างกายในโรงเรียน
เยาวชนอะชื่ออะไรครูเลย
อ่า
เปิ้ลใช่ไหม ชื่ออะไร
พมใช่ค่ะ
เออแล้วทำไมไปฟ้องศาลเด็กทำไม อายุก็จะ50แล้ว
มันผิดเรื่องพรบเด็กอยู่มั้งมาตรา26
นั่นนี่มันก็ต้องไปศาล จังหวัดก็ได้
แล้วเขา